และนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆ เราก็รู้ว่าเราได้รับสิ่งที่เราทูลขอนั้นจากพระองค์ คุณคิดว่ายอห์น อธิษฐานเป็นไหมฮะ ท่านเป็นคนบอก กฎของการอธิษฐานให้ได้รับคำตอบอยู่นี่แหละ ถ้าเริ่มต้นได้บอกว่าและนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ หรือพูดง่ายๆว่านี่คือความเชื่อที่เรามีต่อพระองค์ เพราะความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่หวังไว้เป็นความมั่นใจ ถ้าคุณไม่มีความมั่นใจคุณไม่มีความเชื่อ ดังนั้นนี่คือความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์ ถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ พระองค์ก็ทรงโปรดฟัง และเมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงโปรดฟังเราก็ได้ เห็นแล้วหรือยังฮะ คำอธิษฐานที่ได้คำตอบคือการอธิษฐาน ตามพระประสงค์ ดังนั้นถ้าเราย้อนกลับไป3ยอห์นข้อที่2คุณคิดว่ายอห์นอธิษฐานตามพระประสงค์หรือตามใจชอบครับ ท่านอธิษฐานตามพระประสงค์เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้คุณมีพลานามัยสมบูรณ์และ เจริญสุขทุกประการแต่มันจะเป็นไปเท่าที่จิตของคุณเจริญ